สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะ พี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เขาบอกว่าเป็นเมนูประจำช่องเลยก็ได้ค่ะ พี่น้อง จะพามาทำโครงไก่นึ่งตะไคร้ค่ะ พี่น้อง งวดที่แล้วผัดนะคะ สับผัดไปแล้ว งวดนี้ค่ะ ก็สิมานึ่งตะไคร้ให้เบิ่งค่ะพี่น้อง อันนี้คือโครงไก่ยาวสับเป็นชิ้น ชิ้นใหญ่ๆ เลยเด้อค่ะพี่น้อง โคโลเคเลเลยค่ะ แล้วก็จะมี เดี๋ยวเด้อค่ะ เดี๋ยวขอหมุนให้เบิ่ง ใบแมงลักค่ะ แล้วก็ตะไคร้ค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดค่ะพี่น้องนะคะ ที่เฮ็ดให้เบิ่ง แล้วก็อันนี้ค่ะ จะให้ดู ในนี้ก็จะมีตะไคร้ กระเทียม รากผักชี แล้วก็พริกไทยค่ะ โขลกพอหยาบๆ แล้วสิโขลกให้ละเอียดเลยก็ได้ แล้วแต่เฮาขยันนะคะพี่น้อง อย่าเอาประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะทำการหมักกันค่ะพี่น้อง ค่ะ เราก็จะทำการหมักโครงไก่กันเลยค่ะ เอามาใส่นี่เลยค่ะ มื้อนี้ยาวสินึ่งทั้งกะละมังทั้งหม้อโลนี่เลยค่ะพี่น้อง จะไม่ได้นึ่งใส่ใบตองนะคะ เพื่อให้รสชาติมันเข้มข้นค่ะพี่น้อง เวลาที่นึ่งมันจะมีน้ำไก่ออกมานะคะ แล้วก็หลังจากนั้นค่ะ ใส่ตะไคร้ที่เฮาตำลงไปค่ะ อันนี้คือเน้นตะไคร้เด้อค่ะ บ่ใส่พริกขี้หนูเผ็ดๆ แดงๆ ที่เราเคยใส่นะคะ จะใส่เป็นพริกไทยแทนนะคะพี่น้อง แล้วก็จะเน้นรากผักชีค่ะ พี่น้องเอ้ย กินกับน้ำจิ้มแจ่วเด้อค่ะ รับรองว่าสุดยอดค่ะนะคะ ผู้ใดขยันผู้ใดหมั่นก็เฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้ค่ะ แต่ว่ายาวสิเฮ็ดน้ำจิ้มพริกผงนะคะ บีบบักนาว ชูรส น้ำปลา ต้นหอมซอยแค่นั้นค่ะพี่น้อง เอาอยู่ค่ะ แซ่บค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ปรุงรสด้วยรสดีใส่ลงไปก่อนเลย ใส่หลายๆ ค่ะ ประมาณนี้ ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่ลงไป มื้อนี้บ่ใส่ปลาร้าเด้อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ใส่เยอะๆ ค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะ ใส่ลงไปเลย นี่ค่ะ มักไผมักมันค่ะ ส่ำนี้ก็นัวแล้วค่ะพี่น้อง แต่ว่าเฮานึ่งใส่หม้อลังกะละมังแบบนี้นะคะ น้ำมันก็จะตกลงไปในนี้ เวลากินถ้าบ่ย้านอ้วน ซดน้ำนำก็แฮ่งแซ่บค่ะพี่น้องนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ ชูรสอย่าบ่ใส่นะคะ ในโครงไก่อย่าบ่ใส่ อย่าจะใส่ในแจ่วค่ะพี่น้อง เพราะว่าใส่ไปก็มันก็ตกลงไปในน้ำคือเก่านะคะ อย่าใส่ชูรสในแจ่วค่ะ แล้วก็อยากจะใส่อย่างหนึ่งที่เพื่อนๆ อาจจะไม่ใส่ก็คือซีอิ๊วดำ เป็นหยังคือต้องใส่ซีอิ๊วดำ เพราะว่าย่าต้องการสีนะคะ สีให้มันดูออกแบบว่าเหลืองอวยๆ นะคะ พี่น้อง ใครจะใส่ขมิ้นกับพี่น้องก็จะเบื่อนะคะ ย่าก็เลยใส่เป็นซีอิ๊วดำลงไป บ่ต้องใส่หลายค่ะ ใส่หลายมันสิบ่แซ่บ มันสิไปกินซีอิ๊วดำ คือกินเฮาทอดนะคะ พี่น้อง แต่ว่าใส่ส่ำนี้ละค่ะ พอดี นี่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใบแมงลัก แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูด ใส่ลงไปค่ะ ใบแมงลักเอาฮองก้นค่ะ พี่น้องนะคะ รองก้นหรือเพื่อนๆจะเอาใส่ยังไงก็ได้ค่ะ แต่ของเยาจะใส่ฮองก้นจังซี่ค่ะ ให้มันหอม แบบนี้ค่ะ รับรองว่าเวลานึ่งแล้วน้ำมันสิตกลงไป ถืกใบแมงลัก ถืกตะไคร้ ใบมะกรูด โอ้ย สุดยอดค่ะพี่น้องนะคะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราไปนึ่งกันเลยค่ะพี่น้อง หลังจากตั้งลังซึงให้ฮ้อนแล้วค่ะ เราก็เอาโครงไก่ลงไปวางเลยค่ะ ขอบอกว่าลังถึงเราต้องให้ร้อนนะคะ ร้อนจัดๆเลยค่ะ ค่อยเอาโครงไก่ไปใส่ มันค่อยสิบ่คาวนะคะ ทีนี้หลังจากนั้นค่ะ นึ่งไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าโครงไก่สิสุก เฮาบ่สามารถบอกได้ว่าจักนาทีนะคะพี่น้อง เยาบอกบ่ได้อีหลีค่ะ บางคนเตาแฮงไฟแฮงก็ 1 ชั่วโมง หรือว่า 40-50 นาทีนะคะพี่น้อง เยาขอบอกว่าจนกว่าจะสุกก็แล้วกันค่ะนะคะ เอาละค่ะ ช่วงนึ่งอยู่นี่ค่ะ เดี๋ยวสิพามาเฮ็ดแจ่วพริกผงให้เบิ่งจ้า ค่ะพี่น้อง ช่วงนึ่งโครงไก่อยู่ค่ะ เดี๋ยวเยาจะพามาทำแจ่วพริกผงให้ดูค่ะ ตอนแรกว่าสิบ่เฮ็ดให้เบิ่ง ก็ย้านพี่น้องถามนะคะ ว่าวิธีเฮ็ดเฮ็ดจั่งใดค่ะ ใส่พริกป่นลงไปมากน้อยแล้วแต่เราค่ะ บีบมะนาวค่ะ ต้องให้เปรี้ยวๆนี่นะคะพี่น้อง มันจะตัดความเลี่ยนของโครงไก่เฮาได้ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวใส่มะนาวไปสามซี่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่ชูรสลงไป แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนิดนึงค่ะ หยิบโรยใส่ซื่อๆ เพราะมีรสปะแหลมปะแหลมนะคะพี่น้อง ประมาณนี้เด้อค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่น้ำปลาลงไป สิใส่น้ำปลาร้านำก็ได้ แล้วแต่คนมักเด้อค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวใส่น้ำปลาร้าในจักหน่อยค่ะ พี่น้องบ่กินเด้อค่ะ ไม่กินปลาร้าก็ไม่ต้องใส่ตามเด้อค่ะ ใส่แต่น้ำปลานะคะ ใส่แต่น้ำปลาลงไปค่ะ ปลาร้านี่คือแบบว่าความชอบส่วนตัวนะคะ มักค่ะ มักกลิ่นมันนะคะ สีหนงๆในสีนะคะ พี่น้องนะคะ อย่าเติมน้ำปลาลงไป แต่บ่ให้เน้นปลาร้าเด้อค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เติมน้ำแหน่จักหน่อยนึงค่ะ เพื่อไม่ให้น้ำจิ้มแจ่วเราเค็มเกินไปค่ะ นะคะ ประมาณนี้ คน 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 เดี๋ยวเยาชิมเนี่ยหน่อยนึงเด้อค่ะ ใส่น้ำปลาอีกจักหน่อยนึงเลยค่ะ เอาละค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้าอีกสักนิดนึงค่ะ มักไผมักมันคือว่าเด้อค่ะ พอละค่ะ มันจะเปรี้ยวเค็มหวานนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่ต้นหอมลงไปแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ มักหลายก็เฮ็ดหลายๆ ได้เด้อค่ะพี่น้อง แต่ส่วนมากบ่มีคนกินจ้ำแจ่วปานใดนะคะ เพิ่นสิกินแบบว่าโครงไก่มันหมักแล้วนะคะพี่น้อง มันแซ่บแล้วค่ะ แต่อันนี้ยายเฮ็ดกินแบบว่ายายชอบแบบนี้นะคะพี่น้อง นี่ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ก็รอโครงไก่สุกค่ะพี่น้อง เอามาจ้ำแจ่วส่ำนี้แล้วค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวรอโครงไก่สุกเดี๋ยวยายสิจัดใส่ถาดให้เบิ่งจ้า แล้วล่ะค่ะพี่น้อง โครงไก่นึ่งตะไคร้ค่ะพี่น้อง ขอบอกว่าแซ่บกว่าเนื้อไก่เลยค่ะ หอมตะไคร้หวนๆ ค่ะ ในน้ำนึ่งนะคะพี่น้อง จะมีรสชาตินัวเค็มพอดีมากๆ เลยค่ะพี่น้อง กำลังแซ่บนะคะ นี่ค่ะ ยายปิดไฟยกออกมาเทใส่ถาดให้เบิ่งค่ะพี่น้อง ผักอีตู่ยายก็ใส่เป็นกลางเลยค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง เมนูง่ายๆ แต่ประหยัด แต่ว่าจะเสียเวลาหน่อยนะคะพี่น้อง ยายนึ่งประมาณ 1 ชั่วโมงเลยค่ะพี่น้อง ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ส่วนแจ่วที่เฮ็ดให้เบิ่งนี่ค่ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง บ่กินแจ่วก็ได้เด้อค่ะ หรือสิกินเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้ค่ะพี่น้อง หรือบ่ต้องจ้ำหยังเลยก็ได้ เพราะว่านึ่งโครงไก่ของเรามันมีรสชาติอยู่แล้วค่ะ มันมีความนัวความหยังในน้ำนะคะพี่น้อง ที่จริงน้ำมันมีอีกเด้อค่ะ ยายบ่ได้เอามาเบิดนะคะ สามารถซดน้ำได้เลยถ้าไม่กลัวอ้วนเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าน้ำนัวมันก็อยู่ในน้ำมันนี่แหละค่ะพี่น้อง พร้อมน้ำมันนะคะพี่น้องนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อจ้ะพี่น้อง มาค่ะ มากินนึ่งโครงไก่ค่ะ โครงไก่นึ่งตะไคร้นำกันค่ะพี่น้อง เมนูประจำช่องยายก็ว่าได้ค่ะ โครงไก่ค่ะพี่น้อง มาจ้า แซ่บๆ จ้า